กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะช่วงเช้าๆครับพี่ก็เป็นพระเบญจภาคีนะครับพี่นะหลากหลายรายการเช่นเดิมครับพี่หลากหลายพิมพ์หลากหลายรายการนะวันนี้สนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามนะครับ น้องโบ standby รอรับสายเช่นเคยครับพี่เบอร์โทรครับ 0620890157 ครับ Line ID นะครับ 0620890157 หรือจะสแกน QR Code ได้เลยนะครับพี่นะแสดงมุมด้านล่างขวานะครับพี่นะสแกนเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่วันนี้ก็ 20-30 รายการนะครับสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับพี่นะเป็นพระเหมาบ้านมานะครับวันนี้ก็ หลากหลายพิมพ์ครับพี่ลองชมมาดูนะครับเหนื่อยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่อ่ะ <coughs> นี่ครับหมายเลขหนึ่งนะครับนี่หมายเลขหนึ่งเป็นพระสมเด็จนะครับนะเป็นพระสมเด็จหลังเจดีย์นะครับนะเขาบอกเป็นวัดระฆัง นะครับนะช่างหลวงนะครับ เป็นช่างหลวง เนื้อหาดีนะครับมันดีครับพี่นี่เกศทะลุนะ เป็นเกศทะลุหลังเจดีย์นะครับนะหลังเจดีย์เขาบอกเป็นช่างหลวงนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ย เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อหาดีสวยนะครับมันเลยเนื้อวัดระฆังเลยพี่นี่ รอยแยกรอยปินะครับนะ หมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปครับหมายเลขสองนี่หมายเลขสองครับสวยมากนะครับพี่นะเนื้อสวยมากครับเกศทะลุพิมพ์ใหญ่นะครับหลังเรียบ หลังเรียบพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ เนื้อสวยนะครับพี่นี่ครับนี่เนื้อออกแกงๆหน่อยนะครับตรงนี้ครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับพี่นี่เนื้อหาแก่งๆสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับมีคราบเก่าๆติดนะครับ นี่ครับสวยเดิมบ้านๆนะครับ รายการที่2หลังเรียบนะพี่นะเนื้อหาแก่งๆหน่อยนะครับ <coughs> ต่อไปหมายเลข3นี่หมายเลข3เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะกรอบวินเทจเลยพี่นะครับแล้วเขาบอกเป็นเงินยวงนะ น้องก็ไม่มั่นใจนะครับนี่ลองดูนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับน้องมองเนื้อหาเก่าดีนะพี่นะเนี่ยครับส่วนตัวน้องมองเนื้อหาเก่าดีนะครับสวย ขอบซุ้มเนี่ยขดงอเข้าไปด้านในเลยนะพี่นะเนี่ยขอบซุ้มเนี่ยหดงอเข้าไปด้านในเลยครับพี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ หมายเลข3รายการที่3นะครับนะส่องให้ได้ชมเนื้อหากันครับพี่ นี่ครับ ซูมแบบซูมสุดๆแล้วนะพี่นะซูมสุดๆนะครับนี่เนื้อหาตรงปกนะพี่นะส่งของตรงตามปกตามนี้เลยนะครับ ส่งทุกวันนะครับพี่นะส่งของทุกวันนะครับ ประมาณนี้นะครับหมายเลข3นะครับเนื้อหาดีนะครับแล้วกรอบวินเทจนะ ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลข4นะครับหมายเลข4นี่จะเป็น ฐานแซมนะพี่นะ นี่เป็นฐานแซม นะครับฐานแซมมีหู เนื้อมันๆหนึบๆครับนี่เป็นหลังเรียบนะครับ เนื้อหามันๆหนึบๆนะครับพี่ประมาณนี้นะครับ ฐานแซมนะครับนะมี2เส้นนะครับนะใต้ฐานเนี่ยครับนี่ ประมาณนี้นะครับ มีหูนะครับพี่นะมีหู เนื้อหาสวยงามก็มีคราบฝุ่นนะครับพี่นะมีคราบฝุ่นเกาะติดก็เป็น นะครับนะเป็นแบบ เหมารวมๆมาเนาะพี่เนาะเหมารวมๆมานะครับนะติดมาบ้าง ดูมาบ้างลองดูนะครับนี่องค์นี้ก็เนื้อหาสวยอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ หมายเลข4หมายเลข5เป็นนางพญานะครับพี่นี่เป็นนางพญานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์อกนูนใหญ่นะพี่นะ อกนูนใหญ่เนื้อดินเก่ามากนะครับ <coughs> เนื้อดินเก่ามากเนื้อมันดีนะครับพี่นะมันดี เป็นพิมพ์ใหญ่ อกนูนใหญ่นะครับ เนื้อหาสวยเนื้อมันดีนะพี่นะ นี่ครับเนื้อมันดีสวย <coughs> สง่ามากนะครับนะพิมพ์ใหญ่ครับอกนูนใหญ่นางพญาพิษณุโลก หมายเลข5ครับ ไปหมายเลข6หมายเลข6นี่มีค่าปงค่าแป้งติดเลยนะพี่นะเนื้อมันนะครับนี่เนื้อมันเลย นี่ไม่ได้เช็ดเลยนะพี่นี่ค่าแป้งเนี่ย นี่ครับหมายเลข6นะ นะครับแล้วก็มีคราบดำๆติดแบบนี้นะครับนะสวยเดิมธรรมชาตินะพี่นะ สวยเดิมธรรมชาติ นะครับนี่ เนื้อหาประมาณนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์ใหญ่นี่เนื้อสวยๆครับพี่เนื้อสวยๆนะครับ หมายเลข6ครับรายการที่6นะครับพี่นะรายการที่6 <coughs> ต่อไปครับพี่รายการที่7 นี่ครับเกตทะลุนะครับนะรายการที่7เลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะพิมพ์ปิดโทรมาปิดได้นะครับพี่นะพิมพ์ปิดโทรมาปิดได้นะครับส่วนพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชม นะครับนะรับฟังกดไลค์ก็ยังดีนะพี่นะกดไลค์กดแชร์ให้น้องก็ยังดีนะครับ เนื้อสวยๆนะครับพี่เป็นพระสายเบญจภาคีนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ชอบแบบสายพระแบบ ยุคแบบเดอะๆนะพี่นะยุคแบบ ลึกมากอะนะครับพี่นะ ลองดูนะครับพิจารณาดูครับนี่ครับหมายเลข7นะครับ เนื้อสวยๆทั้งนั้นนะพี่วันนี้ ต่อไปครับพี่หมายเลข8นี่นะครับหมายเลข8นะครับนะเนื้อหาโซนหลากหลายครับพี่ นี่ครับ ลองดูนะครับรายการที่8ครับพี่ องค์นี้หลังเรียบเลยนะพี่นะ นี่ครับ รายการที่8นะครับนะ เนื้อหาประมาณนี้ครับพี่นี่มีคราบฝุ่นเกาะติดนะครับก็ประมาณนี้เลย นี่นะครับนะองค์จริงนี่จะสวยนะพี่นะองค์จริงจะสวยเขาบอกว่าองค์จริงเนี่ยสวยกว่าในภาพ นะครับนี่ หมายเลข8ครับองค์นี้หมายเลข8ต่อไปหมายเลข9นี่นะครับนะคราบฝุ่นก็เกาะองค์นี้สีเข้มๆหน่อยนะครับพี่นะ สีออกเข้มๆเม็ดมวลสารนี่ครับพี่ ฝังลึกเลยนะพี่นะ เนื้อหาโซนเข้มๆนะครับ นะครับนี่หมายเลข9นะครับพี่หมายเลข9นะครับนะค่อยๆชมกันไปนะครับพี่นะสวยถูกใจองค์ไหนรายการใดก็พิมพ์ปิดนั้นเข้ามานะครับนะหมายเลข10ครับ นะครับหมายเลข10หลังเป็นหลังกระดานนะครับพี่หลังเป็นหลังกระดานนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็มีคราบไขคราบฝุ่นนะครับแล้วก็ติดเป็นพระสไตล์แบบ เดิมเหมามานะครับพี่นะเป็นพระเหมาบ้านจริงๆนะครับพี่นะ หมายเลข10นะครับรายการที่10ครับพี่ สวยนะครับไม่มีบิ่นไม่มีชำรุดครับ เนื้อโซนก็แตกต่างกันออกไปเนาะพี่เนาะแล้วแต่ความชอบของพี่ๆนะครับนะแล้วแต่ความชอบของพี่ๆครับนี่ หมายเลข11ครับ ยกแยกได้หมดนะพี่นะราคายกราคาแยกนะครับนี่มีได้หมดนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับนะ น้องโบ standby รอรับสายนะครับ เนื้อสวยๆช่ำๆครับพี่นี่องค์นี้นะครับ เนื้อฉ่ำดีนะพี่นะเนื้อฉ่ำดีนะครับนี่องค์นี้ เม็ดก้อนมวลสารนะครับในเห็นได้ชัดเลยพี่นะครับในเห็นได้ชัดเลยนะครับ หมายเลข11ต่อมาหมายเลข12พิมพ์เจดีนะครับนะเป็นพิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับตรงนี้ ก้อนมวลสารนะครับนี่เป็นเม็ดเลยนี่พี่ นะครับนะเม็ดแดงเม็ดดำ นะครับนะเป็นพิมพ์เจดีนะครับพิมพ์เจดีวัดระฆังนะ นี่ครับเนื้อหนึบหนึบ เนื้อหนึบหนึบเนื้อหาสวยๆครับพี่นี่ครับ นะครับนะ หมายเลข12นะครับหมายเลข12ไปครับพี่หมายเลข13หมายเลข13นี่จะเป็นพิมพ์ พระประธานนะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ นี่ครับหลังเรียบนะครับนะร่องรอยหนอนด้นนะครับนี่ พิมพ์พระประธาน นะครับก้อนมวลสารเม็ดมวลสารครับพี่ หมายเลข13นะครับรายการที่13ครับพี่ครับ รายการที่14บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนี่บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ ตรงนี้เป็นหลังตาปั๊มนะครับนะหลังตาปั๊มนี่จืดจางแล้วนะพี่นะ หลังตาปั๊มนี่จืดจางนะครับนะออกสีม่วงแห้งๆไปแล้วพี่ นี่นะครับนะเป็นบางขุนพรหมหลังตาปั๊มครับพี่นานๆเจอนะครับ นี่ครับคราบกูเก่าๆเงี้ยครับพี่ ขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะพี่นะเนี่ย เนื้อสวยแห้งๆดีนะครับ หมายเลข13นะครับหมายเลข13ต่อไปครับพี่หมายเลข14นี่พิมพ์ใหญ่เกตทะลุนะครับนี่ขอบข้างคูดๆสวยเก่าเดิมนะครับ นะครับนะเจ้าของเก่าเนี่ยเลี่ยมปิดข้างนะพี่นะดูสีออกเลยพี่ เนื้อหามวลสารก็มีให้เห็นนะพี่นะนี่ นะครับบริเวณหัวไหล่นี่ก็มีนะครับ เนื้อเก่าๆเลยครับพี่เนื้อเก่าๆเลยนะ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนี่ย หมายเลข15นะครับพี่หมายเลข15นะองค์นี้ ต่อไปครับพี่หมายเลข16หมายเลข16นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่องค์นี้ครับ หลังเป็นหลังกากมากนะครับนะ เห็นมวลสารนี่คราบแป้งคราบอะไรยังอยู่เลยพี่ นะครับนี่ไม่ได้เช็ดได้อะไรเลยนะครับนะนี่เรามาแบบว่าเป็นพระสไตล์แบบบ้านๆเดิมๆนะครับ นะครับถ้าองค์ไหนรายการไหนถ้ามองน้องมองแบบว่าเหมือนพิมพ์ผิดอะไรแบบนี้ก็กราบขอโทษด้วยนะพี่นะกราบขอโทษด้วยนะครับ บางทีก็พิจารณาดูแบบไม่ถี่ถ้วนเนาะพี่เนาะบางทีก็ต้องดูแบบ นะครับนะสักพักใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ แต่เนื้อหาสวยนะครับนี่ นี่ครับ หมายเลข16นะครับนะหมายเลข16ต่อไปครับพี่หมายเลข17นะครับนะหมายเลข17นะครับองค์นี้เหมือนมีคราบลักเก่านะพี่นะเกาะติดเป็นหย่อมๆนะครับพี่ เกาะติดเป็นหย่อมๆนะครับ เนื้อหานี่เก่ามากนะครับพี่นะดูคราบที่เกาะติดบนผิวนะครับนี่ เนื้อหาดีอีกหนึ่งองค์นะครับ เนื้อสวยๆครับพี่หมายเลข17นะครับนะหมายเลข17ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข18นี่องค์นี้ขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นดวงเลยนะพี่นะ นี่ครับ หมายเลข18เนื้อหาสวยๆนะครับพี่นะวันนี้นี่ได้มานี่พี่ดูดิเนื้อมันๆอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อหามันๆของสวยๆนะครับพี่นะถูกใจองค์ไหนลองดูครับพิจารณาดูนะครับพี่ เนื้อหาสวยเก่าดีนะครับเนี่ยลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเดิมๆมาเลยนะพี่นะเดิมๆเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยหมายเลข18ต่อไปหมายเลข19พิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานหลังเรียบครับพี่องค์นี้ครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าตกเนาะพี่เนาะขับรถขับลาก็ ด้วยความระมัดระวังนะครับพี่นะนี่ ตกทั้งวันนะพี่นะ พายุเข้านะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้เดินทางนะพี่นะฝนตกมั่งน้ำท่วมมั่งนะพี่นะไปก็เดี๋ยว นะครับเป็นผู้ประสบภัยไปอีก นะครับแต่ยังมีของมาแบ่งปันอยู่เรื่อยๆครับพี่ นี่ครับไม่ต้องห่วงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับพี่นะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนี่เพื่อไม่พลาดทุก EP ครับนี่ที่ลง เพื่อ EP นั้นมีพระ วัตถุมงคลเครื่องรางที่ท่านหาเช่าอยู่เนาะครับเนาะ นี่ดูก้อนมวลสารนะพี่นะกลุ่มนี้นี่ดูนี่ ติดกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะครับนี่หมายเลข19นะครับพี่หมายเลข19เนาะองค์นี้หมายเลข19ครับ ไปหมายเลข20นะครับนี่หมายเลข20องค์นี้พิมพ์ทรงสวยนะพี่นะ พิมพ์ทรงสวยเนื้อหาดีหลังแบบเนี้ย มีร่องรอยปูไต่นะครับนี่ มวลสารดีๆนะครับพี่นี่ดู กล้องเบอร์เลยนะพี่นะส่ององค์นี้นี่เบอร์เลยกล้อง นี่ครับนี่ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะพี่นะเป็นหลวงวิจารณ์เจรไนนะครับเนี่ย นะครับนะสังเกตเนี่ยบริเวณกลางอกเนี่ยเขาจะเป็นร่องนะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะถ้าจะเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับเนี่ย ตรงนี้น้องมองว่าเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนนะพี่นะ จะเป็นอกร่องๆนะครับเนื้อสวยนะ นี่ครับ เนื้อมันๆดีด้วยพี่ หมายเลข20นะครับหมายเลข20ครับตรงนี้ครับพี่ หมายเลข21นี่นะครับหมายเลข21ครับพี่องค์นี้ออกสีเหลืองเลยพี่ นะครับนะออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับนะไม่เหลืองไม่เข้มมากนะครับพี่ นี่ครับ เหลืองอ่อนๆเนื้อจึก บึกๆนะครับพี่นี่เนื้อบึกๆเลย นี่ครับประมาณนี้ครับ เนื้อสวยอีกหนึ่งองค์นะพี่นะนี่ครับลองพิจารณาดูนะครับ ก้อนมวลสารเม็ดในเกาะกันเป็นผลึกนะครับพี่นะเกาะกันเป็นผลึก เลือกหาเลือกชมดูนะครับพี่นะเอาที่ถูกใจเอาที่ชอบนะครับ นี่ครับ ต่อไปครับพี่นี่ต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับนะเขาเรียกพระสมเด็จปิลันนะครับนะสมเด็จพระปิลันวัด ระฆังนะครับพี่นะเป็นวัดระฆังนะครับสมเด็จโตท่านได้สร้างไว้เช่นเดียวกันนะครับนะ สร้างน่าจะก่อน พวกพระสมเด็จพิมพ์ประมาณนี้อีกนะครับพี่นะนี่ครับเป็นพระสมเด็จปิลันนะครับเขาเรียกพิมพ์ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับนี่ สมเด็จพระปิลันนะครับนะเนื้อออก ก้านมะลินะครับพี่นะเนื้อออกเขียวก้านมะลินะครับนะเข้มๆนะครับนี่ เนี่ยครับนะสุดยอดหายากนะครับพี่นะ สุดยอดหายากนะครับนะเป็นสมเด็จพระปิลัน นะครับวัดระฆังพิมพ์พระโมคคัลลาพระสารีบุตร เนื้อสวยเก่าสมบูรณ์มากนะครับ หายากนะพี่ ไม่ค่อยได้ผ่านมือนะครับเนี่ยลองดูนะครับ ต่อไปครับนี่ต่อไปเป็นพระสมเด็จ เกศชโยนะครับพระองค์นี้เกศชโยนะครับฐาน6ชั้นอกตลอด นะครับสภาพใช้ครับพี่นี่ครับ ฝนขอบฝนข้างนะครับนะเมื่อก่อนเขาก็เชื่อกันว่าแบบว่า ใช้รักษาอะไรได้นะครับแล้วก็เป็น นะครับนะคำเล่าขานกันเรื่อยๆมานะครับพี่ นี่ครับลองดูนะองค์นี้สภาพใช้แต่ก็ ยังมีเห็นรอยชัดเจนนะครับนะก็มีสภาพสึกๆไปบ้างนะครับพี่ นี่ครับ6ชั้นอกตลอดนะครับพี่นะ6ชั้นอกตลอดอกล่องนะครับนี่6ชั้นอกตันก็มีนะครับเนี่ย นี่ครับเนื้อสวยนะครับพี่นะ มองเนี่ยเนื้อออกขาวๆนะครับนะนึกว่าแก่งๆนะพี่นะที่ส่องเข้าไปในเนื้อหนึบนุ่มเลยนะ นี่ครับพี่แล้วรูเนี่ยรูพุนๆนะเพียบ นะครับในมวลสารเม็ดเล็กๆน้อยๆนี่เพียบหมดนะครับพี่ ลองดูนะครับนี่สวยๆเลยพี่ ต่อไปครับพี่ต่อไปเป็นเนื้อดินนะครับนี่เป็นเนื้อดิน หลวงพ่อโตนะครับนี่ ทางพระนครศรีอยุธยานะพี่นะเนี่ยทางนี้นะครับนี่ ด้านล่างเนี่ยเหมือนมียันหรือเป็นเขียนอะไรนะพี่เป็นทำนองเนี้ยประมาณเนี้ย นะครับหรือเป็นดิน ที่มันขมวดตัวเนาะพี่เนาะแต่เหมือนหน้ายักษ์นะพี่นะเนี่ยเหมือนหน้ายักษ์แปลกดีนะครับ หลวงพ่อโตสภาพแบบสวยเดิมเลยนะพี่นะใบหน้าใบตาติดชัดนะครับ เนื้อดินนะครับพี่ ลองนิ้วคมๆเลยครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อโตก็จะมีกุอะไรว่ากุบางกระทิงหรืออะไรนะพี่นะเนี่ยครับพี่ลองดูนะ แต่น้องว่าสวยเก่าดีนะครับ หลวงพ่อโตเนื้อดิน <coughs> รายการต่อไปครับพี่นี่สมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นเกศทะลุขอบกระจก มวลสารเป็นก้อนเลยพี่ดูในหลังนี่ นะครับแต่เนื้อเน่าๆดีนะครับเนี่ย นี่ครับพี่ดูก้อนมวลสารนี่พี่ เนื้อสวยนะครับเนี่ย เนื้อหาสวยเก่า เดิมๆเลยครับพี่เดิมๆเลยนี่ ตรงนี้มันเป็นเม็ดมวลสารฝังเนาะพี่เนาะนี่ครับ ลองดูนะครับ รายการสุดท้ายครับพี่นี่ครับนี่ไม่ค่อยได้เจอนานนะครับ เนื้อมันดีนะครับพี่เป็นพระซุ้มกอนะครับนะซุ้มกอพระกำแพง นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ข้างกนก นะครับพี่พิมพ์ใหญ่ข้างกนกก็มีสภาพผ่านการใช้นะครับพี่นะมีสภาพผ่านการใช้ นี่ครับ ข้างกนกพิมพ์ใหญ่ ซุ้มกอพระกำแพง หนึ่งในเบญจภาคีนะครับนะนี่ เม็ดแร่ลอยๆกำไลข้อเท้านี่สวยนะครับ ซอกแขนลึกมากพี่ นะครับนะนี่ลายกระหนกคมๆนะครับ พิมพ์ใหญ่ข้างกระหนกซุ้มกอสวยเดิม เนื้อมันๆครับพี่ ลองชมนะครับรายการสุดท้ายนะพี่นะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันประมาณนี้นะครับนะสนใจโทรก็062ครับ0890157จะเป็น ID Line ก็0620890157เช่นเดียวกัน นะครับพี่นะหรือสะดวกสแกน QR Code ครับพี่มุมด้านล่างขวามือนะครับส่งกันเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่หรือนะครับนะไม่มีขึ้นแจ้งเตือนนะครับพี่ๆสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะน้องโบบารมีพระเครื่องตามด้านหน้าจอเป็นรูปองค์พระพิฆเนศนะครับนะผู้ติดตามว่า 14,000 กว่าคนนะพี่นะ 14,000 กว่าคนช่วงนี้ก็เพิ่มมาเรื่อยๆครับพี่ ลองดูนะครับสนใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ครับพี่มีมาแบ่งปันกันทุกวันนะครับนะวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับพี่นะเดินทางปลอดภัยก็ ให้ตลอดทุกเส้นทางนะครับพี่นะเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ